ดีค่ะ ดิฉันปัทมาค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ดิฉันมีภาวะทางด้านการพูดนะคะ การพูดของดิฉันนะคะ ที่มุมปาก บางทีดิฉันเนี่ยอยากจะพูดเป็นคำประโยค แล้วก็เหมือนสื่อความว่าเป็นเรื่องอะไรอะไรอะค่ะ แต่มุมปากของดิฉันเนี่ยไปไม่ถึงค่ะ ดิฉันก็แปลกใจว่าทำไมดิฉันถึงพูดเต็มคำหรือพูดเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้นะคะ แล้วจนมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ดิฉันต้อง รับปริญญานะคะทางด้านพุทธศาสตร์ ก็จะต้องเข้ารับเป็นบุคคลพิเศษ กลัวปัญหาดังกล่าวเนี่ยจะเกิดขึ้นกับดิฉันเฉียบพลันค่ะ อาเลอไทด์สมองดีเนี่ยค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าไม่ผิดหวัง แล้วการเปลี่ยนแปลงทางด้านการพูดของดิฉันคล่องขึ้น หลังจากที่ดิฉันทานอาเลอไทด์สมองดีแล้วค่ะ ดิฉันมั่นใจมากๆ แล้วมีความประทับใจ จนดิฉันส่งต่อให้คู่ครองของดิฉันค่ะ อายุ 66 ปีนะคะ มีปัญหาทางด้านระบบ การฟัง แล้วก็ทางด้านสายตา ดิฉันเชื่อมั่นว่าอาเลอไทด์เท่าที่ดิฉันก่อนกินดิฉันศึกษาค่ะ ว่ามีปลายเส้นประสาท 12 คู่บนสมอง ดิฉันทานอาเลอไทด์เนี่ยค่ะ เช้า 1 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน 1 เม็ดดิฉันก็ส่งต่อให้กับคู่ครองให้ทานแบบดิฉันนะคะ 3 เดือนแรกก็ทานมาตลอด จนตอนนี้ต่อเดือนที่ 4 ไปจนถึงเดือนที่ 6 ค่ะ ดิฉันนะคะมีความประทับใจในอาเลอไทด์มาก ไม่งั้นดิฉันไม่ส่งต่อคนในครอบครัว เพราะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็จะต้องส่งต่อให้คนในครอบครัวก่อนใช่ไหมคะ ดิฉันมั่นใจแล้วก็อาเลอไทด์ถ้าให้คะแนนนะคะ คะแนนเต็มเท่าไหร่ ดิฉันก็จะให้เต็มเลยค่ะ อย่างเช่น 10 ก็จะให้ 10 100 ก็จะให้100 ล้านก็จะให้ล้านค่ะ อาเลอไทด์สมองดีไม่ผิดหวังค่ะ
ที่เริ่มหลงหลงลืมลืมทั้งที่ยังหนุ่มยังสาว ต้องรีบดูแลสมองของคุณโดยด่วน อเลอไทด์คือทางลัดที่จะช่วยตอบโจทย์ในการบำรุงและกระตุ้นสมอง เพื่อให้สมองคงทำงานอยู่อย่างมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ด้วยคุณสมบัติจากสารสกัดอันทรงคุณค่า อาทิ Bacopa Monnieri Extract ซึ่งมีสารซาโปนิน bacoside A and B 20% ที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์สมอง มีผลกระตุ้นความจำและการเรียนรู้ ช่วยให้เด็กมีการพัฒนาการทางด้านสมอง และสติปัญญาการเรียนรู้ดีขึ้น และยังมีฤทธิ์ในการป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ประสาท ยับยั้งเอนไซม์อะซิทิลโคลีน ซึ่งสามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในกลุ่มผู้สูงอายุได้อีกด้วย Soy Protein Isolate หรือโปรตีนจากถั่วเหลือง ช่วยให้เพิ่มสมรรถภาพให้สารสื่อประสาท neurotransmitter ทำงานได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นการเกิดสารโดพามีน ซึ่งช่วยทำให้สมองตื่นตัว และสามารถเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารได้ดีขึ้น โคลีนไบตาเตรตเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารสื่อประสาทอะเซทิลโคลีน มีหน้าที่กระตุ้นความจำของสมอง น้ำมันปลาประกอบด้วย 1. กรดไขมันโอเมก้า 3 แบ่งออกเป็น EPA และ DHA เป็นหลัก และ 2. กรดไขมันโอเมก้า 6 โดย อเลไทด์จะเน้นเฉพาะน้ำมันปลาที่มีส่วนประกอบของ DHA สูง ซึ่ง DHA นั้นมีความสำคัญในการเพิ่มเยื่อไมอีลินในเส้นประสาทให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การส่งกระแสไฟฟ้าในเซลล์ประสาทให้ดียิ่งขึ้น L-ไทโรซีน เป็นสารสื่อประสาทที่มีความสำคัญลำดับต้นๆ โดยจะกระตุ้นการทำงานของฟีนิลอะลานีนในการส่งเสริมการทำงานของต่อมใต้สมอง กระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมน ช่วยให้อารมณ์ดี คลายความเครียด ฟื้นฟูความจำ L-theanine เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการจดจำ โดยมีกลไกการทำงาน2ส่วน คือ 1. กระตุ้นการผลิตคลื่นสมองชนิดอัลฟา ซึ่งเป็นช่วงคลื่นสมองที่กระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เรียนรู้ และจดจำได้อย่างรวดเร็ว 2. ผลิตกาบา สารอาหารที่ทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทประเภทยับยั้ง โดยกาบาจะทำหน้าที่รักษาสมดุลสารเคมีในสมองที่ได้รับการกระตุ้นให้เข้าสู่ภาวะผ่อนคลายและนอนหลับสบาย เบต้ากลูแคนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในการป้องกันระบบประสาทและเซลล์สมองจากความเครียด ทอรีน เป็นกรดอะมิโนที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาสมองและระบบประสาท นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B1 B6 B12 ซึ่งเป็นกลุ่มวิตามินที่สำคัญในการขับเคลื่อนระบบประสาทและเซลล์สมองอีกด้วย อเลอไทด์จึงเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยุคใหม่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ การสร้างความจำ รักษาความจำ รวมถึงช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองที่เสียหายหรือเสื่อมสภาพให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้น อเลอไทด์